ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นเกม one three two one but up simulator กันนะครับผม มันเราจะมาดูกัน ซึ่งผมก็จริงๆแล้วผมฟาร์มไว้นานแล้วด้วยแหละ จะผมจะโอนโอนไปยังจรวดเลยแล้วกันนะ โอเคโอนไปพันหนึ่งก่อน ห้าพันไปเลย นี่ผมดูดแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ไอ้หุ่นยนต์นี่
มีคนปล่อยเหรอ
ไอ้ต้องเก็บน้ำมันให้ ไอ้รูปไอ้ต้องเก็บน้ำมันให้ได้เยอะที่สุด
แต่ของเราอ่ะสูงสุดคือยี่สิบ
เออถ้าพอได้ยี่สิบแล้วเองก็ไปเติมที่มันจะมีวิธีสอนอยู่
กดใส่น้ำมันยังไงอ่ะ
มันจะมีที่เก็บน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะ ให้เองเดินไปตรงนั้น เดินไปตรงนั้นไม่ใช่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  เดินไปตรงแถวๆนี่ เออตรงนั้นเดินหน้าไป เหยียบไป นี่ไงมันจะเติมแล้ว โอเคถือว่าช่วยสอนแล้วกันนะ วีวี วีวีวี โอเคฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนะ
มีคนเอ่อมีคน คนจะปล่อย
เขาจะปล่อย เออใช่เขาเอง วี
ปล่อยจรวดก็ได้ตังค์เหรอ
ใช่ ตอนนี้เชื้อเพลิงก็ยังอยู่หลักพัน
โก้
มันจะมันจะมีด่านออบบี้ต่างๆด้วย
ให้มันให้ให้ได้เงินเหรอ
เออถ้าเกิดเราอ่ะไปถึงจุดสิ้นสุดอ่ะเราจะได้เงิน มันจะมีหีบสมบัติอยู่ เขาปาไปหมื่นกว่าแล้วตังอ่ะ เพราะเขาบินสูง แล้ววันนี้ก็จะแบบเล่นเกมผ่อนคลายกันหน่อย เพราะว่า เพราะว่าคลิปที่ที่เพิ่งปล่อยไปที่เพิ่งปล่อยไปนี่แบบหอแต่แตกแห้งสับปะรดกันไปเลยอ่ะ <laughs> บีม
แม็ก
อะไรเหรอ
แม็ก
อะไร
อันนี้มันคืออะไรอ่ะมันมี
แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
ประเภท
รอก่อนรอก่อน ก็เขากำลังเขากำลังบินอยู่
โอเคโอเค
อืมเปิดใช้งาน Boost Turbo ดีกว่า อ้อลืมไปแต่ไม่พอ เราจะพักสักหน่อย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เย่ เติมอีกนี่หน่อย โอ้ ตอนนี้เหมือนเห็นกาแล็กซี่แล้วอ่ะ เติมอีกนี่หน่อย เอา
เติมน้ำลมเชื้อเพลิงก่อน
เอาเติมเชื้อเพลิงต่อไปได้แล้ว กลับมาแล้ว
นี่มันมีปุ่มหนึ่งที่มันมีประเภท Fuel Speed Pass แล้วก็มี
ขอไปซื้อของแป๊บนึงนะ
เนี่ย
เขาไปซื้อ backpack กัน เฮ้ยเขาขอไป รอช่วยเพลิงก่อน แพงสุดตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งล้าน อันนี้ห้าแสน หนึ่งแสน ห้าหมื่น นี่เราใช้อยู่แล้ว เราไปดู backpack กัน backpack แพงสุดสองล้าน หนึ่งล้านห้าแสน หนึ่งแสนห้าหมื่น ซื้อเลยนะ ได้มาแล้ว เก็บได้ตั้งหนึ่งพันเนี่ย ไหนลองของดิ นี่ดูดไวจัด มา เป็นเกมผ่อนคลายเครียด ถ้าเกิดใครใครสนใจจะเล่นแบบนะครับผม ผมเล่น เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปไว้ให้ ให้ทุกคนไปเล่นกันได้เลย นักเรียนทหาร <laughs> บีมได้ยินอยู่ไหม ฮัลโหลบีม
แต่ได้ยินได้ยินอยู่
โอเค โว้
แต่เราอยากจะปล่อยจรวดปล่อยยังไง
ไอ้กดไอ้นี่เดี๋ยวเขาสอนให้ มานี่เดี๋ยวเขาเขาบอก อยากจะบ่อยอ่ะ ให้ไปตรงนี้ เอ้า โดน
เนชิโอปูโซ
โดนเทเล โดน teleport มาเฉย ตามเข้ามาตามเข้ามา เอ๊ะเอ้า
มันขึ้นไม่ได้
ให้เอาเดี๋ยวเขาบอกให้ เอ็งไปตรงที่ที่ที่สีแดงใช่ปะ แล้วจากนั้นมันจะมีปุ่มให้ขึ้น ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าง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 ๆที่มันเรียกว่าเรียกใช้อ่ะ กดเออเออนี่ก็กดเลย เรียกใช้
โทใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างข้าง ข้างข้างๆมันเป็นปุ่มสีแดงกลมๆอ่ะแต่แถวตรงที่มันมีโลกอ่ะ รูปโลกอ่ะ เออ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ กดใช้เลย ยังไม่ได้ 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 มันจะยังไม่มีเสียง ยังไม่มีเสียง
เสียง
ยังไม่ได้ ไอ้กด มันจะมีปุ่มให้ขึ้นน่ะ มันจะมีให้อะไรให้ขึ้นน่ะแต่จากนั้นก็กดเลย เข้าไปใกล้ๆ มานี่เดี๋ยวเขาส่ง เอ็งมาดูนี่เอ็งมาดูน่ะ มานี่มานี่ เอ็งอะมาตรงนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นมันจะมันจะมีอะไรให้ขึ้นน่ะ เรียกใช้โต้ตอบ แล้วเอ็งก็กด นั่นแหละ เอ็งไปตรงนั้นแล้วก็กดเลย reset แป๊บ ปิด shift lock แป๊บ โอเค
มันไปไม่ได้ กดแล้วอ่ะ กดแล้วมันไปไม่ได้
อ๋อลืมไปไอ้ยังไม่ได้เติกดเติม นี่ไปที่ที่มันเขียนว่าเชื้อเพลิงในจรวดอ่ะหลังจากนั้นมันจะมีเลขให้กดว่าเราต้องเติมเท่าไหร่เอ็งเติมเอ็งกดไป ตรงหนึ่งร้อยอ่ะ กดไปตรงหนึ่งร้อยเดี๋ยวมันจะเติมให้เลย ไอ้กดเลขไหนก็ได้แต่เพียงแค่ว่ามันจะเตือนด้วย มากด เออ นั่นแหละได้แล้วหลังจากนั้นไอ้ก็กลับไปกด เออรีบไปแล้วไปเลยไปเลย กระโดดไปเลย เออ
สี่ สาม สอง หนึ่ง
เย้ จรวดของบีมปล่อยแล้ว
สามร้อยหนึ่ง มันอยู่ที่ความสูงด้วยเหรอ
อืมใช่
เงินอะ
ใช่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 
ให้มันลงยังไงอะ
ฮะ
reset เหรอ
เอ็ง มันจะแต่จากนั้นเองก็โดดไปที่แผ่นที่ที่ที่ก้อนเมฆดิมันจะมี obby
อ้าวตกลงไปแล้วเรียบร้อย
ลงไปไหน
ล่าง
อ๋อ นี่ไง เอฟไปกด นี่กด กดปุ่มเดิม โอเค กดปุ่มเดิมไปเรียนเสร็จแล้ว กดปุ่มเดิม
จะซื้อของจะซื้อจรวดใหม่ยังไงอะ
มานี่มานี่ตะเนี่ยแถวๆเนี้ยมันจะมี แถวๆเนี้ยมันจะมีร้าน เนี่ยร้าน rocket อะร้าน rocket อะ rocket shop อะเนี่ย rocket shop อันนั้นไปอันนั้น อันนั้นที่ถังใส่น้ำมัน เนี่ย rocket shop rocket
Rocket Shop
เนี่ย เราต้องพูดภาษา
ร้าน เออ โอ้โห มันเป็นหลักเลยอะ หลักล้านก็มีด้วย
หาราคาที่ได้ก่อน
ติดตั้ง เชื้อเพลิงซื้อเชื้อเพลิงเลยดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมจะลอง ผมจะลอง ทำอะไรอย่างหนึ่ง ซึ่งเราจะให้บีไปด้วย แบบที่ว่าบีมนั้นอยู่ที่อื่น มา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แต่ไม่ดีกว่า โอเค ถือว่า เราจบกันไปแล้วนะครับผม กับการเล่น one two three but two one but of simulator ด้วยครับผม ซึ่งก็ขอจบแค่นี้ Goodbye.